ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา <coughs> แบ่งปันประสบการณ์ ในเรื่องของสายน้ำนะครับ ที่ผมเคยเจอมา ว่าสายน้ำเนี่ยนะครับ ซึ่งมาจากปากปั้นชาเนี่ยหรือภาษาจีนเรียกว่าจุย นะครับ เริ่มแรกเราต้องดู เรื่อง ทรง ของปั้นชาก่อนนะครับ ก็คือกายภาพของปั้นชา ว่ามีความสัมพันธ์กับ ปากระบายน้ำเนี่ยอย่างอย่างไร นะครับ เพราะว่าบางครั้ง ปั้นที่เป็นทรงแบบนี้นะครับ ปาก ก็จะต้อง เป็นลักษณะของเขาเพื่อให้เข้ากับ รูปทรงของเขานะครับ เพราะฉะนั้นสายน้ำก็จะต่างกัน นะครับ แล้วลองดูตัวนี้ ปาก ของปั้นตัวนี้นะครับ ตรงนี้ ศิลปินท่านจะ ทำให้ตรงนี้บางเห็นไหมฮะ บาง แล้วก็การลักษณะตัดเนี่ย ตัดเนี่ยนะครับ จะตัด ตัดไม่ถึงกับ เก้าสิบ แบบนี้ก็เฉียงนิดเดียวแต่ไม่เฉียงมากนะครับแต่ลองดูอีกใบหนึ่งอ่าอันนี้ฮะเฉียงเยอะ พวกนี้มี มี มีผลต่อกระแสน้ำ ต่อลักษณะของน้ำ แล้วปากตัวนี้ก็รีดให้บางเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสองตัวนี้นะครับ เดาได้เลย ว่าสายน้ำกลมสวยมาก นะครับ เพราะว่าผมเคยลองมาแล้ว แต่ตัวนี้ กลม ตัวนี้ก็กลมเพราะปากรีด แต่ลักษณะของน้ำเนี่ย จะต่างกันหน่อย เพราะว่าการตัดเฉียงของปาก องศาต่างกันนะครับ แล้วก็มาดูอันนี้ ตัวนี้ถ้าจะบอกว่าให้สายน้ำกลมเลยได้ไหม ไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่าปากออกแบบ ให้ รับกับ ตัวปั้น เพราะฉะนั้นสายน้ำก็จะต่างกัน แต่ตัวน้ำจะมีพลังแบบไหนพุ่งไม่พุ่งก็อยู่ที่ รูปทรงอยู่ที่ตำแหน่ง การติดตั้งของ ของปากปั้นชา แล้วก็ รูระบายน้ำข้างใน นะครับ ผมเคยเจอปั้นชาทรงนี้นะครับ ตำแหน่งในการระบายน้ำเนี่ย เขาสูงแบบนี้ แต่ตัวส่งกำลังนะฮะ ส่งกำลังน้ำเนี่ยจะยาวมาถึงขนาดนี้ แล้วศิลปินก็จะเจาะรูข้างในอย่างเงี้ยนะฮะ เจาะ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 จะกี่รูก็แล้วแต่ น้ำก็จะมีกำลังมากนะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวลองดูว่าเจาะขนาดไหน อ๋อ นี่นะครับ ไม่ทราบมองเห็นหรือเปล่า ก็คือเจาะ เจาะรูระบายน้ำ ตรงกับตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นพลังน้ำที่พุ่งก็จะต่างกัน แล้วก็สายน้ำก็จะต่างกัน ดูนะฮะ ตรงนี้ใช้ตัดแบบ แบบนี้นะฮะ เมื่อกี้สองใบจะตัดแบบนี้ อีกใบนึงก็จะตัดแบบนี้ ตัดปลายนะฮะ เพราะฉะนั้นในการที่จะวิเคราะห์สายน้ำเนี่ย ก็ต้องดูรูปทรง ว่าเป็นลักษณะอย่างไร น้ำกลมแบบนี้ โดยคิดว่า ปั้นทุกใบสายน้ำต้องกลมและพุ่ง ไม่ใช่นะครับ ตามประสบการณ์ของผม ต้องอยู่ที่ กายภาพของปั้นใบนั้นด้วยนะครับ อ่า ดูนี่นะครับ นี่ใบนี้ ใบนี้พุ่ง น้ำพุ่งแล้วก็กลม ถามว่าเพราะอะไร เนี่ยนะครับ กำลังเขาส่งขึ้นมานี่ แล้วเขาก็บังคับน้ำ มาแบบนี้ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ปากเขาก็รีดอีก แล้วถามว่าปั้นทุกใบรีดปากให้บางๆแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ มาดูทรงนี้ ทรง ฟ่งชุน นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้น้ำกลม นะฮะ น้ำกลม ระบายน้ำออกมาเล็ก เพราะว่าปากเขาเล็ก นะครับ ก็เป็นไปตามกายภาพของปั้น นะครับ นี่ แล้วรูกองอยู่ อยู่ข้างบนพอดี นะครับ กำลังน้ำก็จะต่างกัน เดี๋ยวก็จะได้ลองให้ดู แล้วมาใบนี้ เดาได้เลยครับ เป็นการบังคับกระแสน้ำให้พุ่ง แค่ตะแคงหน่อยเดียวเนี่ยนะครับ กระแสน้ำจะพุ่งเลย นะฮะ พุ่งสูงเลย แล้วก็น้ำก็กลม นี่นะครับ เพราะว่าเขารีดปาก นะครับ โอเค มาดูกายภาพของตัวนี้นะครับ ของปั้นใบนี้ เป็นสี่เหลี่ยม รู ระบายน้ำหรือว่าปากครับผม เป็นสี่เหลี่ยม น้ำจะกลมได้ไหมครับ เป็นไปไม่ได้แน่นอน ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าต้องเข้าใจหลักการแบบนี้ เพราะว่าจะใช้หลักการว่าน้ำต้องกลมทุกปั้นไม่ได้ เพราะว่าต้องรับกับ กายภาพ ของปั้นชา ก็จะขัดกับ กายภาพรูปทรงของปั้นนั้นๆ เพราะปากก็จะต้องรับกับรูปทรง เห็นไหมฮะ ดูปากตัวนี้ไม่เป็นสี่เหลี่ยมไม่เป็นวงกลม เรียกว่าเป็นยังไง พระจันทร์ ยังไม่เต็มดวงแล้วกัน นี่นะฮะ สายน้ำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง การตัดองศาล่ะ ตัดองศาของปาก เห็นไหมฮะ ก็ไม่ถือว่าเฉียงมากหรือไม่ถือว่าตรงมากนะครับ นี่ ทรงนี้ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะ น้ำก็จะพุ่งบังคับสายน้ำให้พุ่งขึ้นมา แต่อาจจะกลม ไม่เท่ากับทรง ที่ปากรีดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เช่นเดียวกันกับทรงพวกนี้ นะครับ นี่ทรงนี้ ตัวนี้ ตัว เป็นลักษณะอุ้มน้ำดีเวลาส่งน้ำมีพลัง นะก็ทำให้พุ่งได้ แต่การที่จะพุ่งและกลมต้องดูลักษณะของปั้นด้วยนะครับ มาก เห็นไหมฮะ ตัวนี้เขาจะใหญ่ นะครับ ตัวนี้น้ำสวยมาก แล้วก็ปากก็รีด เพราะว่าจะให้ตรงกับทรงของเขา ให้เขาเรียกว่าสมดุลให้เข้ากับทรงของเขา ตัวนี้เรียกว่าทรงหลงตั้นนะครับ ครับ อันนี้ก็จะลองน้ำให้ดูเลยนะครับว่าหนึ่ง กลมไหม สอง พุ่งไหมนะฮะ สายน้ำที่ผมศึกษามีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ นี่ดูตัวนี้นะครับ เขาตัดปากเขาตัดจริงๆอ่ะในตำราภาษาจีนในเรื่องปั้นชาเขาจะมี แต่พอดี Dictionary อ่ะของผมอ่ะ ไม่ได้อยู่แล้วก็รอรอเล่มใหม่มาเดี๋ยวจะเรียกให้ตรง ตอนนี้เราก็เรียกตามตามความเข้าใจง่ายๆไปก่อนเห็นไหมฮะ ตัวนี้ตัดแบบนี้เสมอเลย ตัวนี้ตัดเฉียงมาหน่อยเห็นไหมฮะ ส่วนตัวนี้เนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนตัวนี้ตัดมาแบบนี้เลยนะครับ ปากหนึ่งต่างกัน องศาปากต่างกัน รีดต่างกัน ทรงต่างกัน นะครับ ดูนะ เผื่อเป็นแนวทางในการซื้อปั้นชา แต่ถ้าจะซื้อปั้นชาก็สนับสนุนร้านเราด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าซื้อปั้นกับเราเป็นกำลังใจให้เรา เราก็ได้ซื้อปั้นชามาร่วมกันศึกษาเยอะๆ นี่นะครับ หาลองดู ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ เพราะเขาบังคับแล้วน้ำเขาตะแคงพุ่งมาแบบนี้เลย นะฮะ เป็นไง กลมก็ถือว่ากลมระดับหนึ่งนะ นะครับ อ่า ลองดู เห็นไหมครับ ดู แล้วลูก เพื่อนๆ เรียกเพื่อนๆแล้วกัน เพื่อนๆคอยดูนะครับว่าปั้นใบเนี้ย ซึ่งปากก็ไม่ได้รีด ไม่ได้รีดให้บาง แต่สังเกตนะครับว่าปากเขาใหญ่ ปากเนี่ยใหญ่นะฮะ แล้วตัวนี้มีการมีมีมีกำลังที่ใหญ่ ลองดูนะฮะว่าน้ำเป็นยังไง ลองเดากันดูแล้วกัน อ่าเดี๋ยวใส่นี่เลยดีกว่า นี่เป็นยังไงฮะ พุ่งดีไหมกลมดีไหมครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นในการเลือกปั้นน่ะ เราจะมาบอกว่าปั้นตัวนี้น้ำสวยน้ำไม่สวย อย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ดูกายภาพของปั้นเลยอ่ะ ก็ จะ ยัง ยังขาด นิดนึงนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น ดูนะครับ ตัวนี้นะครับคอยดูสายน้ำจะกลมมากเลย แต่จะจะไม่พุ่งขึ้นแบบนี้ เพราะว่าเขาบังคับปากให้ลงมา ใช่ไหมฮะ นี่ดู ฮะผมใส่ทรงหลงตั้น ดูนะ เห็นไหมฮะ บางคนบอกว่าทำไม่เหมือนไม่มีกำลังเลย เพราะว่าเขาออกแบบมาแบบนี้นะครับ เพื่อให้รับกับทรง แต่สายน้ำกลมมากเลยใช่ไหมนิ่งมากเลยใช่ไหมฮะ เนี่ยฮะ ในการสังเกตก็ลองไปปรับใช้กันดูมาแบบไหน นะครับ ดู ผมใส่น้ำไม่ได้เต็มนะ ใส่น้ำประมาณแค่นี้ ลองดูนะฮะหลงตั้น นี่เป็นไง แรงกว่าตัวนั้นใช่ไหมกลมกว่าใช่ไหมครับ นี่ เดี๋ยวก็ลองย้อนย้อนดูกันแล้วกัน ว่าจะเป็นอย่างไร แตกต่างกันยังไงเห็นไหมกลมมากเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็มันมีอยู่สามประเด็นก็คือลักษณะกายภาพ ปากแล้วก็การเจาะรูระบาย นะครับ อันนี้มีคราบชาอยู่ นี่นะฮะเจาะรูระบายก็ประมาณสามส่วนนี้ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะการเจาะรูระบายก็ดีปากก็ดีต้องอยู่ที่ รูปทรงของปั้นนั้นๆด้วย เพราะว่าถ้ารูปทรงนี้ไปเจาะรูระบายข้างล่างก็ไม่ได้เนี่ยนะครับ คือเขาจะปากอยู่สูง แต่ตัวเนี่ยตัวส่ง ส่งปากของเขาเนี่ย ที่ที่ที่ขนานกับเขาเนี่ยเขาจะลากลงมาต่ำขนาดนี้นะครับ แล้วเขาก็จะเจาะรูเจาะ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  น้ำก็ตะแคงหน่อยเดียวก็พุ่ง แต่ใบนี้ ต้องตะแคงเยอะหน่อยเพราะว่าปากอยู่ข้างบน ลองดูนะฮะว่า จะต่างกันยังไงปิดก่อน เห็นไหมฮะ ต่างกันใช่ไหมฮะ ต่างกันกับใบนี้กับใบหลงตั้นมากเลย นะครับ เฮ้ยแล้วทำไมตัวเขาใหญ่แต่น้ำไม่ค่อยพุ่ง ก็อยู่ที่ทรงของเขาไง มันต้องรับกันใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะให้น้ำพุ่งโดยที่จะใช้ปากแบบนี้ มันก็แต่ก็ไม่ใช่ เป็นตัวเลือกทั้งหมดนะครับ เพียงแต่เข้าใจว่าอ๋อปากแบบนี้น้ำก็จะเป็นแบบนี้ เพียงเข้าใจให้ถูกต้องเราก็จะเลือกปั้นชาได้ถูกต้อง นะครับ